นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า ภารกิจสำคัญที่ตนจะดำเนินการในฐานะรักษาการนายก คือการนำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ ในวันที่ สาม กรกฎาคม เมื่อเสร็จสิ้นพิธีการแล้ว นายภูมิธรรมเวชยชัย จะกลับมาทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีต่อ โดยตนได้ลงนามแต่งตั้งนายภูมิธรรม เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรี ลำดับที่หนึ่งแล้ว ในส่วนของความเสี่ยงเรื่องการตีความทางกฎหมาย เกี่ยวกับพิธีถวายสัตย์นั้น นายสุริยะยืนยันว่า สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ฝ่ายกฎหมาย และคณะกรรมการกฤษฎีกา ได้ตรวจสอบอย่างรอบคอบแล้ว ว่าทุกขั้นตอนดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมาย จึงไม่มีสิ่งใดน่าเป็นห่วง นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยอมรับว่าได้ลงนามจัดซื้อเรือดำน้ำเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ก่อนสิ้นเดือนมิถุนายน เนื่องจากเรื่องเรือดำน้ำต้องผ่านรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง ส่วนโครงการจัดซื้อเครื่องบินกริพเพนลงนามไม่ทัน ต้องให้รัฐมนตรีใหม่เข้ามาดำเนินการ ส่วนกรณีเว้นว่างตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นเรื่องความเหมาะสม เป็นเรื่องที่ทางราชการไม่อยากจะพูด ถือว่าทำทุกอย่างให้อยู่ในกลไกที่ทุกคนสามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ พร้อมย้ำว่าการตัดสินใจต้องพยายามเลือกคนที่เหมาะสมที่สุด นายพยงศรีวณิช ประธานกกร.แถลงว่าเศรษฐกิจโลกในช่วงครึ่งหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังเผชิญความไม่แน่นอน แม้การเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนและอังกฤษจะมีความคืบหน้า แต่ยังไม่มีข้อสรุปก่อนวันที่ เก้า กรกฎาคม ซึ่งอาจทำให้ต้องเก็บภาษีในอัตราสูงขึ้น โดยเฉพาะหากไม่มีการขยายเวลาผ่อนปรน ทั้งปีคาดการณ์ว่าการส่งออกจะโตใกล้เคียง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ จี ดี พี ปีนี้โตเพียง หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยกกร.มีความกังวลต่อสถานการณ์ค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็ว มาอยู่ในช่วง สามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ต่อดอลลาร์ โดยแข็งค่ามากกว่าประเทศในภูมิภาค จึงขอให้ธนาคารแห่งประเทศไทย ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย เร่งดูแลค่าเงินให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจจริง กรณีโลกออนไลน์พบการย้ายหมุดและแนวเส้นสมมุติฐานเขตแดนบริเวณปราสาทตาเมือนธมในแอปพลิเคชัน Google Map จากฝั่งประเทศไทยไปยังฝั่งกัมพูชา และกังวลว่าเป็นการสร้างหลักฐานเท็จเพื่อนำไปอ้างอิงฟ้องสื่อต่างชาติและศาลโลก รวมทั้งทำให้ประชาชนทั้งสองประเทศเข้าใจผิดนั้น กองทัพบกยืนยันว่าฝ่ายไทยใช้อำนาจอธิปไตยเหนือพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมมาโดยตลอด ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่ยึดโยงกับหลักฐานทางภูมิศาสตร์ และการบริหารพื้นที่ โดยหน่วยราชการของไทยอย่างต่อเนื่อง ส่วนข้อมูลของแอปพลิเคชันดังกล่าวจะไม่มีผลทางด้านกฎหมาย ทั้งในและระดับต่างประเทศ โดยในส่วนที่มีข้อมูลที่ผิดพลาดในแอปพลิเคชันนั้น ผู้ใช้งานสามารถรายงานไปยังบริษัท เพื่อขอให้แก้ไขข้อมูลได้